ลงใต้ไปที่พื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ในช่วงนี้ที่ใกล้จะครบ 10ปีเหตุการณ์กรือเซะนะคะทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาตอนนี้สั่งตำรวจในสังกัดทุกนายให้เตรียมความพร้อม
เหตุการณ์นะคะกรุเซ ค่ะ ค่ะ
24 ชั่วโมงเลยค่ะพลตำรวจตรีทรงเกียรติวาทกุลนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาค่ะสั่งการไปยังสถานีตำรวจในสังกัดรวมทั้งด่านตรวจที่สำคัญในแต่ละอำเภอนะคะให้เพิ่มความเข้มงวดตรวจค้นรถเป้าหมายแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่มีความพร้อมปฏิบัติหน้าที่ตลอด 24 ชั่วโมงรวมทั้งให้ระวังการซุ่มโจมตีในรูปแบบต่างๆพร้อมกับจัดชุดเคลื่อนที่เร็วเพื่อป้องกันการก่อเหตุวันครบรอบ 10 ปีเหตุการณ์ที่มัสยิดกรือเซะส่วนที่จังหวัดสงขลานะคะพนักงานรักษาความปลอดภัยของโรงแรมห้างสรรพสินค้าในอำเภอหาดใหญ่เพิ่มมาตรการตรวจค้นรถยนต์รถจักรยานยนต์เพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่นำภาพและข้อมูลของรถยนต์ต้องสงสัยที่ถูกโจรกรรมมาจาก 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่น้อยกว่า 10 คันมาติดไว้บริเวณจุดตรวจรักษาความปลอดภัยของโรงแรมและห้างสรรพสินค้าเพื่อให้ทุกภาคส่วนนะคะช่วยกันระมัดระวังเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยค่ะ